ครับคุณผู้ชมมากินน้อยหน่าน้อยหน่าม่วงนะ ผมเห็นสีก็ออกม่วง <coughs> ก็เลยเรียกว่าน้อยหน่าม่วงนะครับเนาะ เฮ้ยมามาขออนุญาตปอกก่อนนะครับ โอ้เป็นน้อยหน่าหนังนะครับเนี่ย น้อยหน่าหนังน้อยหน่าหนังสีม่วงครับสีม่วง ม่วงออกแดงนะครับ อือหือ รสชาติยอดมากเลย ชม อร่อยครับ อือหือ สายพันธุ์นี้บ้านใครมีปลูกบ้างครับเสียดายจังไม่ได้บ้าน บ้าน อยู่ที่นี่ก็จะโรยเม็ดไว้นะครับเนาะ โรยเม็ดไว้ก็ได้กินนะครับเนี่ย เดี๋ยวเก็บไว้เก็บไว้ มาครับรสชาติอร่อยมากครับ อืม อืม อร่อย อืม รู้สึกว่าต่างๆกันหน่อยเนื้อจะไม่เหนียวไม่เละ และรสชาติก็ไม่ได้หวานเกินนะครับ อืม เกิดมาเพิ่งจะเคยกินครั้งแรกในชีวิตเนี่ยครับน้อยหน่าสี ม่วง มาจ้ามาจ้า เดี๋ยวเพาะเม็ดไว้ครับนะ ผมเป็นคนชอบเพาะเม็ดชอบปลูก ถ้ามีกระถางอะไรก็โรยใส่กระถางไว้ เดี๋ยวเขาขึ้นเม็ดนะครับ เนี่ยเพาะไว้ก่อนมีปลูกไม่ปลูกผมไม่รู้นะครับชอบปลูก อืม อร่อย อร่อยจริงครับ อืม